ฮัลโหล YouTube สวัสดีค่ะป้า Petssy Channel มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะพามาลงครัวนะคะ ในเมนูนี่ค่ะปลา นี่นะคะ เป็นเมนูปลาบ้างนะคะ เมนูนั้นก็คือปลาทอดกระเทียมพริกนะคะ ก็ใครเบื่อปลาทอดแบบเดิมๆ ก็ลองมาทำเมนูนี้ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมไปด้วยกันนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกนี้นะคะป้าเพรชชี่ก็มาตั้งกระทะใส่น้ำมัน ลงไปนะคะ ให้เขาร้อนนะคะปลาป้าเพรชชี่เนี่ยค่ะป้าเพรชชี่หั่นชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะปลาทับทิม1ตัวเนี่ยป้าหั่นเป็น4ชิ้นนะคะ หั่น4ชิ้นแล้วเราจะทอดในเมนูนี้ป้าจะไม่ชุบแป้งทอดเขานะคะ เราจะเอาเข้าไปทอดแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องไปปรุงอะไรเขาเลยนะคะ เพราะเราจะไปทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้เราทอดเขาก่อนนะคะ ก็เอาเขาลงไปทอดเลยนะคะ ก็พอน้ำมันเราร้อนแล้วนะคะ หรี่ให้เป็นไฟกลางนะคะ ไปหา กลางไปอ่อนๆนิดๆนะคะ ก็ปาลงไปเลย เขาจะระเบิดหน่อยนะคะ ค่อยๆเอาลงไปเลยนะคะ จะระเบิดระเบิดดีมากเลยนะคะ ค่อยๆทอดเข้าไปนะคะ ไม่น่าจะพอนะนะคะป้า ก็เดี๋ยวนี้เอาไว้ส่วนทอดส่วนที่เหลือ ป้าก็จะทอดสองอันนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ ค่อยเอาอีส่วนหัวกับหางลง นะคะ เพราะว่ากระทะเล็กไปนิดนึงนะคะ ค่ะทอดเข้าให้เหลืองทั้งสองด้านนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะป้าเพชรก็ขอทอดเขาให้ได้ที่ทั้ง หมดก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ป้าก็ทอดปลาของป้าส่วนแรกนี้เหลืองแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ตักเขาขึ้นเลยนะคะ ตักเขาขึ้นพักไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เหลืองแบบนี้เลยนะคะ ก็เหลือส่วนหัวนี่น่าจะทอดได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ให้เหลืองน่าทานแบบนี้เลยนะคะ พักเขาไว้นะคะ ทีนี้ป้าก็จะเอาส่วนหัวลงนะคะ ส่วนหัวลงใช้นี่นิดนึง ไฟเพิ่มไฟนิดนึง นี่นะคะ ค่ะเดี๋ยวป้าก็ขอทอดส่วนหัวให้เสร็จเรียบร้อย เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะป้าเพชรชี่ก็ทอดนะคะปลาของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดใส่จานไว้รอเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำน้ำราดของเราหรือว่าพริกกระเทียม เพราะว่าเมนูเขาก็คือปลาทอดพริกกระเทียมนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำพริกกระเทียมของเรานะคะ นี่นะคะ ป้าเพชรชี่ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ ค่ะ ทีนี้ก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ ที่เราทุบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูทุบนะคะ ใครจะเอาคั่วพริกขี้หนูก็ได้ไม่เอาก็ได้นะคะแต่ป้าก็จะเอาคั่วนิดนึงเผื่อลุงคิดไม่กินเขาจะได้หยิบออกง่ายๆนะคะ นี่ค่ะก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ค่ะทีนี้ก็ผัดเขาเลย ใครชอบรสจัดๆก็ใส่เยอะๆไปเลยนะคะ อุ้ย อุ้ยพริกระเบิด <laughs> อุ้ย ทำไมระเบิดโอเคนะคะพอหลังจากเขาระเบิดได้ที่แล้วนะคะทีนี้นะคะ ป้าก็จะปรุงรสเลยนะคะ ก็ นะคะใส่อะไรก่อนดีล่ะอุ้ยงง <laughs> นะคะใส่นี่นะคะอันนี้คือซอสเห็ดหอมนะคะ นี่ค่ะใส่ซอสเห็ดหอมนะคะ โอเคแล้วก็ตามด้วยนะคะซอสซีอิ๊วขาวนะคะ นี่ค่ะน้ำปลานะคะ น้ำตาลนะคะ นี่นะคะ นี่ ก็คนทางบ้านก็ระวังหน่อยแล้วกันนะคะ อยู่ไปนิดนึงทีนี้ก็ตามด้วยน้ำเลยนะคะพอใส่น้ำเดี๋ยวเขาก็จะหายเองค่ะ นี่ค่ะนี่เห็นไหมคะพอใส่น้ำเขาก็จะไม่นั่นละ พอดีมันเป็นน้ำมันนะคะพอน้ำมันโดน กับความร้อนแล้วทีนี้พวกซอสของเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีปฏิกิริยานิดนึงนะคะ คนทำกับข้าวนี่จริงๆนะคะถ้าใจไม่รักจริงเนี่ยจริงเลยนะคะ เพราะว่า สารพัดเจอเลยนะคะเดี๋ยวชิมรสชาติก่อนนะคะ นี่ปรุงรสตามใจชอบพอเราใส่น้ำเห็นไหมคะเขาจะไม่ค่อยระเบิดแล้ว ก็เดี๋ยวป้าจะใส่น้ำตาลเพิ่มอีกหน่อย เค็มได้แล้วนะคะเค็มได้แล้ว นี้ซอสเห็ดหอมก็ใส่หมดเลยแล้วกัน ค่ะ นี่ก็ทีนี้ก็ผัดเขานะคะนี่นะคะ ก็น้ำนี่เราจะเอาราดให้ชุ่มๆมากๆนี่ก็ใส่ไปเลยนะคะ นี่ ป้าไปชิมรสชาติหน่อยสินะคะได้ยังเพราะว่าปลาเราไม่ได้คลุกอะไรเลยนะคะ ออกเค็มๆ น้ำตาลใส่หมดเลยแล้วกัน มันเค็มยังมันเค็มโดดนะคะ โอเคค่ะทีนี้ก็ เตรียมปลาของเลยทอดร้อนๆนะคะ โอเคแล้วค่ะ ได้รสชาติแล้ว ส่วนใครจะปรุงใส่ผงนัวอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ บางทีมีแฟนๆทางบ้านมาใส่ไม่ถ้าไม่ใส่ชูรสใส่ได้ค่ะ คือเอาที่เรากินนะคะ เอาที่เราปกติเรากินนะคะ เรากินรสชาติไหน ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ ทีนี้ก็เอาเขานี่นะคะ มาราดบนตัวปลาของเราที่เราจัดใส่จานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ราดเข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะได้รสชาตินัวจากน้ำซอสของเรานี่แหละค่ะ ปลาของเรานะคะ ไปกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ค่ะ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาทอดพริกกระเทียมของเรา ทีนี้เราก็ไปทำการชิมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันบนโต๊ะอาหารค่ะ ค่ะ ก็ เสร็จแล้วนะคะ ปลาทอดพริกกระเทียมของเรานะคะ น่ากินมากเลย แบบร้อนๆเลยนะคะ ทีนี้เราก็มาทำการชิมกันนะคะ ชิมนะคะ <laughs> ชิ
Chim only today.
มนะ
Okay.
ชิมกันนะคะ เดี๋ยวมาชิมด้วยกันนะคะ เดี๋ยวก็ป้าเพชซี่กับลุงคิดก็ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ ชิมด้วยกันค่ะ
Okay.
โอเคค่ะ ลุงคิด
Okay.
จัดการเลยจ้ะ ว้าว คิดเอาตัวไป ป้าเอาหัวเดียว ลุงคิดไม่น่าจะกินหัวแต่เป็น นี่ตัดหัวมาเลย หั่นเป็นชิ้นๆนี้ก็ดีค่ะ เพราะว่าเรากินง่ายดีตักมาเป็นชิ้นใครชิ้นมันเลย
Mm. Mm. Good.
อร่อยไหม
Mm. Very good.
ใครจะตำก็ได้นะคะ พริกขี้หนูเนี่ย เพราะว่า
You can eat the chili?
ถ้าตำเนี่ย เขาก็จะรสจัดจ้านมากขึ้นนะคะ
Oh my god.
แม่สไปซี่เหรอ
Huh? No, but I can never eat the chili.
อ๋อ ป้าถึงทำเป็นอย่างนี้ไงครับ คิดจะได้หยิบออกง่ายๆ ว่าไอ้พุทดิสไง make you can take ไง
Wow.
พอดีอ่ะปลานี้ไม่ได้เอาก้างออกนะคะลุงคิดก็ you can eat with hand นะ บอกลุงคิดว่ากินมือนะ
Yeah.
เพราะว่าเดี๋ยวไม่แม่น เดี๋ยวกินก้างเข้าไป ก้างติดคอลำบากนะคะ ต่างชาติอย่างเงี้ยเขาจะกินปลาที่มีก้างอะ ลำบากมาก บอกให้ลุงคิดกินมือเอา เพราะว่ามือเขาจะได้สัมผัสว่าตรงนี้มีก้างตรงนี้ไม่มีก้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปลอดภัยไว้ก่อน ยูทแฮนเลย ใช้มือเลยนะคะ อร่อยค่ะน้ำซอสเขา ซอสโอเคเนาะ
Mm-hmm.
ซอส
It's good.
ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ บางทีมีแฟนทางบ้านคอมเมนต์มาว่า อุ้ยทำกับข้าวไม่ใส่ชูรสมันจะอร่อยเหรอ คือถ้าเราเคยกินแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ปรุงตามใจชอบเราเลยนะคะ เขาคือ ลิ้นเราเขาจะชินกับอาหารที่เราทำนะคะ เอาตามที่เราปรุงรสตามใจชอบเลย ป้าเพชชี่ถึงบอกว่าปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ เอาที่ถูกปากเราถูกใจเราอะค่ะ แกะใหญ่เลยลุงคิด
I know.
เจยุ
Yeah.
Careful
Yeah. I need to be careful with the because of the bones.
ใช่
I have a lot of bones inside. Mm. You eat the bones too?
เนี่ยชอบซอฟโบน
Wow.
คือกระดูกอีช่วงๆคือบางทีเราทอดกรอบๆเรากินได้นะคะ
<laughs> Good calcium, no?
แต่อย่างลุงคิดไม่แนะนำนะคะ
<laughs> A lot. A lot of calcium. I cannot eat the bones.
ใช่ค่ะ
No.
ต้องจะใช้เวลานะ เขาถึงให้ลุงคิดอย่างเงี้ยที่มีเนื้อเยอะๆเนี่ยค่ะเขาจะกินง่ายๆ
Mm.
โอเคนะ
Mm-hmm.
โอเค ดูกินลำบากจังเลย คราวหน้าต้องแล่เอาเฉพาะเนื้อแล้วเนี่ย Next time ต้อง take only fillet
I like the fillet, yes.
กินแบบ
Mm-hmm.
fillet อย่างเดียว
Oh yeah.
คือ เอาเฉพาะเนื้อนะคะ อุ้ย ผมคิดกินลำบากแล้วเนี่ย You want I open for you?
I like this sauce.
เขาบอกว่าชอบกินซอส
Mm.
มันจะเผ็ดนิดๆนะคะ
Mm-hmm.
ถ้าใครอยากให้เผ็ดมากๆก็ โขลกเอานะคะพริกกระเทียมโขลกเลย ซอส คิดกินมือเลยนะคะเพราะว่า
Thank you. <laughs> Yeah.
อยากกินไม่ถนัดนะคะ
I can take the meat really good when I use the hand, but with the fork,
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
we cannot.
เขากินมือนะคะถนัดเพราะว่า
Sorry if it looked no good.
แกกลัว ใช่ค่ะเขาบอกว่าอาจจะดูไม่ดีก็ขอโทษด้วยละกันนะคะถ้าดูไม่สุภาพเพราะว่า
Mm.
เขากินปลาถ้าเกิดลุงคิดอะถ้ากินปลาแล้วแบบ มีโบนอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีกระดูกเงี้ยลุงคิดเขาจะกลัวเพราะเขาเคยติดคอเขาเขาจะกลัวมากนะคะ ก็ อุตส่าห์ อุตส่าห์
Die life on YouTube.
ก็แบบ สารเรียกลงมาก็แกก็มาเห็นแกก็ยังแบบเราแต่เรามันเมนูนี้มันต้องทำแบบนี้ไงคะแต่บางคนก็สไลด์เอาเฉพาะเนื้อก็ได้นะคะเอาที่กินง่ายๆเอาที่เรากินง่ายๆนั่นเองนะคะก็นะคะคลิปนี้นะคะป้าเพชซี่ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะปลาทอดนะคะพริก พริกกระเทียมนะคะ ก็มาทำให้ดูแล้ว น้ำซอสทำยังไงก็ทำให้ดูแล้วอร่อยมากๆเลยนะคะไปทำแบบนี้นี่แหละค่ะ อร่อยดีนะคะ คลิปนี้ก็มาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ส่วนคลิปหน้าป้าเพรชชี่จะพาไปทำอะไรกินอะไรที่ไหนอย่างไรคอยติดตามดูป้าในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดลูกกระดิ่งปิ๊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 งไปด้วยนะคะ เวลาป้าเพรชชี่มาอัพวิดีโอคลิปใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของป้านั่นเองค่ะ ส่วนคลิปนี้ป้าเพรชชี่ กับลุงคริส
ลุงคริส
ลุงคริสกับป้าเพรชชี่ก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye bye.
บ๊ายบายค่ะ
See you.